ครับทุกคนครับ ละครของเรานะครับ สลักรักในแสงจันทร์ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะครับ ผมก็อยากจะ ผมอยากจะขอบคุณเพิร์ลนะ ที่ ที่เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็น partner ที่ดี ตลอดปีหนึ่งที่ผ่านมา มีความสุขมากเลยว่ะ แล้วก็ ผมอยากจะขอบคุณทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ที่มอบโอกาสที่ดีให้กับผมแล้วก็เพิร์ลด้วยนะครับ เอ่อ ช่องวันเป็นบ้านหลังใหม่ที่ผมมีความสุขมากที่ได้มาเป็นสมาชิกของที่นี่นะครับ แล้วก็ผมอาจจะพูดนานหน่อยนะ มีอีกหลายคนมากเลยที่อยากพูดถึง
เชิญค่ะ
เอ่อ ขอบคุณพี่ปุ้ยนะครับ ที่เชื่อใจผมแล้วก็อยากจะ อยากจะให้ผมมาเป็นเจ้าแสนแก้วนะ ผมดีใจมากที่ผมได้โอกาสมาร่วมงานกับพี่ แล้วก็เหมือนพี่เป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่งที่ผมรักนะครับ ขอบคุณพี่ปุ้ยมากนะครับ คุณแม่ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ที่ทำให้เกิดละครเรื่องนี้ ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่ อี พี แรก หรือว่าใครที่มาระหว่างทาง ขอบคุณที่ทำให้ละครของเราสมบูรณ์นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันมา ที่เราตั้งใจเล่น ทีมงานตั้งใจทำงานกันมา ถ้าไม่มีคนดู มันก็เปล่าประโยชน์นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากครับ สำหรับความรักครั้งนี้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณพี่ทีมงานนะครับ ทั้งทีมงานโปรโมทของช่องวัน เอ่อ พี่ๆนักข่าว รวมถึงทีม เอ เอ็ม นะครับ หรือว่า Artist Management ของเรานะครับ หรือว่า แอดมิน ของเรานั่นเองนะครับ ขอบคุณมากที่ทำงานอย่างหนัก ถึงบางครั้งพวกเราจะดื้อไปบ้าง แต่ว่าผมดีใจมากที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
น้องเพิร์ลค่ะ
เฮ้ย ไม่อยากซาบซึ้งสักเท่าไหร่เลยอะไม่อยากน้ำตาไหล ผม เอ่อ ผมยังจำวันแรกได้อยู่เลยที่เรามาดูละครด้วยกันที่นี่ครั้งแรก แต่ว่าวันนั้น คนน้อยกว่านี้เยอะเลยเนาะ แล้ว วันนี้มันก็เดินทางมาถึง อี พี สุดท้าย ซึ่งทุกคน มาด้วยความสมัครใจทุกคนเลย แล้วก็ คนรู้สึกว่าเหมือนมา support เรา เต็ม โรงหนังเต็มฮอลล์เลย ผมรู้สึกว่า ผมตื้นตันใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมาก มัน มีความหมายกับผมมากจริงๆ ที่ทุกคนมาแล้วก็ ชื่นชอบผลงานของพวกเรา ผมขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณคนดู ขอบคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจกัน แล้วก็อยากจะพูดถึง ทีมพี่ๆนักแสดง พี่ปุ้ยผู้กำกับ ทุกคนเลยที่ทีมงาน ผมรู้สึกว่าผมไปกองแต่ละครั้ง ผมได้รับพลังงานดีๆ เวลาไปกอง รวมถึงพีค ที่ คอยให้คำแนะนำ ผมได้เรียนรู้อะไรจากพีคเยอะมากเรื่องการทำงาน แล้วก็ เหมือนผมได้เพื่อนใหม่คนหนึ่ง ที่ สนิทเลยล่ะ แล้วก็น่าจะยัง ต้องทำงานกันต่ออีกสักพักหนึ่งเลยนะ คุณเบื่อผมหรือยังอะ
นี่มันแค่เริ่มต้นคุณ
แล้วก็ อยากจะขอบคุณ พี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง คนดูอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนักสัก สักเท่าไหร่ว่าเขาทำงานกันหนักแค่ไหน แต่ว่า แต่ว่าผมเห็น พี่ๆเขาทำงานหนัก เพื่อละครของพวกเรา เพื่อพวกเรา เขาก็ไม่ได้ได้เงิน เขาก็ไม่ได้ได้เงินเพิ่มนะครับทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าผมได้รับ ผมรู้สึกว่าผมได้รับความรัก ตลอดเวลา ผมก็รักพี่ๆทุกคนนะ ถึงจะดื้อไปบ้าง แต่จะพยายามปรับปรุงตัว ขอบคุณครับ